โอ้โหใหญ่มากเลยนู่นเลย อยู่อยู่ลึกอยู่ลึก โอ้โห โอ้ อืม อืมงามมากเลยค่ะ โอ้ย โอ้โห ตรงนี้ตรงนี้ โอ้ย ดูค่ะนู้นเลย โอ้โห โอ้ ดูค่ะโอ้โหเป็นกลุ่ม โอ้โห ดูค่ะไปเรื่อยๆเลยค่ะโอ้ยมาแป๊บๆแล้วก็ลือ นู่นน่ะ ลงกลางบึงเลยนะคะ เห็นแต่หางอยู่นู่นน่ะ นู่นตัวนั้นโอ้ ดูค่ะใหญ่มากเลยนู่นนู่นสองโอ้ตามกันไปเลย สาม อื้อหือ เห็นแต่หาง <laughs> เห็นแต่หาง ไปโน่น นกมาเนี่ยค่ะ เสียงนกมาเนี่ย โอ้ ตัวนี้ใหญ่มากเลย อืม โอ้โห ไปลึกเลยค่ะนก โอ้โห นกก็มากาก็มาแล้วทีนี้ โอ้ย อยู่ลึกๆ โอ้ย กระจายเต็มไปหมดเลย โอ้ น้ำใสจะมองเห็นอยู่ค่ะ อยู่ลึกก็เราก็มองเห็นนะน้ำใส โอ้โห โอ้โห นู่นน่ะตะเพียนเข้าไปในกลุ่มเขาค่ะ ตะเพียนใหญ่ ตอนนี้กำลังแดดกำลังมา ต้องกางร่มแล้ว นู่นเนี่ย น้ำเป็นคลื่นคลื่นแต่ก็มองเห็น โอ้ เห็นแต่หาง <laughs> โอ้ สีดำ โอ้ โอ้โห ทางโน้น โอ้ โอ้ ทางโน้น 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 อืม งามมากเลยค่ะ โอ้โห แดด โอ้โห โอ้ ยาวมาก โอ้โห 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 คลื่น คลื่นน่ะ คลื่นมาแรง คลื่นมาแรงปลาจะสู้คลื่นได้ไหม คลื่นมาปลาก็หนี หนีไม่เข้าฝั่ง โอ้โห อ้าว มาใกล้ปลาเล็กจัง โอ้ อันนี้คุณยายขยับลงมาใกล้ฝั่ง โอ้โหโอ้โหมากลุ่มใหญ่เลยค่ะทีนี้ โอ้ บุ๊บบุ๊บมาเลยค่ะบุ๊บบุ๊บมาเลยเสียงเขาน่ะ อืม อืม อืมแบบยาวเลยค่ะ ตัวยาวมากเลยอ่ะ โอ้ทางนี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 ้ กล้องสายไวไม่ได้ค่ะ ปลาเขาจะไปไวมาก นู่นรีบลงไปเลยค่ะ ลึกในบึงนู่นโอ้ย โอ้โห ออกขึ้นมาฝั่งเลยอ่ะ โอ้โห ตัวเล็กตัวน้อยตัวใหญ่มากันหมดเลยค่ะ โอ้กระโดดใหญ่เลยอู้ไปเป็น โอ้ยไปแล้วนู่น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  ไวมากเลย โอ้โหตะเพียนตะเพียน โอ้ตัวใหญ่มาหาตะเพียนโอ้ โอ้อาปากเลยแต่เขาขึ้นไม่ได้เพราะ ตรงนี้ฝั่งมันตื้นมาก ตัวใหญ่ขึ้นไม่ได้ โอ้ยไปแล้วไปแล้วโอ้โหไม่ทันเลย โอ้โหปลาตัวใหญ่ กระโดดใส่ตัวเล็ก อือหือ ปลาใหญ่มาก็กระโดดหนีกันเป็นแถบ กระโดดใส่ปลาเล็กปั๊บปั๊บเลยกลับลงไปเลยค่ะ นู่น สีทองสะท้อนแสงสวยมากเลย สะท้อนแสงแดด อือหือ โอ้สองไปแล้วกัน โดดใส่ปลาเล็กเขาก็กลับลงไป โอ้เสียงเพลงมาค่ะ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วค่ะมาแล้ว อู้ โอ้ฝูงปลาอยู่ข้างหน้านั่น นั่น นั่นไม่ได้สักตัว ไปแล้วไปแล้ว <laughs> อุ้ย อืม หาปลา ไม่ได้เลย เอาเอาเอา เอา เอา เอามีนกด้วย มีนกด้วย เอานกหลบ นู่นไปแล้วกัน เก็บภาพนกไปด้วยค่ะ โอ้ปลาใจดิน โอ้ นู่นดูน้ำค่ะปลาใหญ่ดิ้นขึ้นมาเมื่อกี้อ่ะ โอเคนะคะ คุณยายขอเก็บภาพบรรยากาศไปแค่นี้ก่อนค่ะ ภาพที่บึงใหญ่ค่ะ ขอขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม บ้านคุณยายกับหลานๆค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ เก็บภาพบรรยากาศไว้แค่นี้ก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ น้ำลงค่ะ น้ำลง น้ำลง น้ำลงเยอะเลย เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ปลาตามฝั่ง น้ำเป็นคลื่น มีคลื่นแล้วก็ปลาไม่ปลาใหญ่ไม่ค่อยเห็น ตรงนี้นะคะ โซนอื่นมีเป็นเป็นบางโซนนะ เขาไม่ได้มันไม่ได้ไปทั่ว เขาจะอยู่ที่ใครที่เขา ไปแล้วค่ะ ไปแล้วพูดมาก <laughs>